สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการวิถีใหม่สไตล์เฮลท์ครับ ท่านผู้ชมครับรายการวิถีใหม่สไตล์เฮลท์ในวันนี้จะนำเสนอเรื่อง ยาพิษมรณะนั่นก็คือไซยาไนด์ครับ มีคำถามหลายคำถามถามว่าไซยาไนด์ถูกนำเข้าสู่ร่างกายได้ด้วยวิธีใด ไซยาไนด์เนี่ยอาจจะถูกนำเข้าสู่ร่างกายทางปากด้วยการละลายผลึกโพแทสเซียมไซยาไนด์ในน้ำหรือเครื่องดื่มหรือทำให้เป็นผงแล้วก็ผสมในอาหารหรือผสมไซยาไนด์ในรูปของของเหลวลงในน้ำหรือเครื่องดื่มหรืออาหารได้โดยตรงนะครับนอกจากนั้นก็ยังอาจจะถูกนำเข้าสู่ร่างกายทางการหายใจด้วยไซยาไนด์ที่อยู่ในรูปของแก๊ส นะครับ ถามว่าผู้ได้รับไซยาไนด์จะรู้ตัวหรือไม่ ไซยาไนด์เนี่ยนะครับเป็นสารที่ไม่มีสีและกลิ่น เฉพาะบางคนเท่านั้นครับที่อาจจะรับรู้กลิ่นของไซยาไนด์ได้ซึ่งก็จะมีกลิ่นคล้ายกับอัลมอนด์กลิ่นนี้บางคนบอกว่าคล้ายกับกลิ่นของเมล็ดพืชหรือเมล็ดผลไม้ที่มีความขมเช่นเมล็ดแอปเปิลหรือเมล็ดลูกพีช ส่วนโพแทสเซียมไซยาไนด์มีรสชาติที่ขม นะครับหากได้รับในปริมาณมากเนี่ยจะมีความรู้สึกแสบหรือเผาไหม้ในปากคล้ายกับการสัมผัสกับสารด่างซึ่งเป็นสารเคมีที่มีฤทธิ์กัดกร่อนสูงครับ ถามว่าต้องได้รับไซยาไนด์มากน้อยแค่ไหน จึงจะเสียชีวิต ผู้ใหญ่โดยทั่วไปเนี่ยนะครับมักจะเสียชีวิตหากได้รับไซยาไนด์ทางปากในปริมาณ 200-300 มิลลิกรัมเทียบได้กับปริมาณของเกลือประมาณครึ่งถึง1 ใน 4 ของช้อนชา แล้วไซยาไนด์ทำให้เสียชีวิตได้อย่างไรอันนี้น่าสนใจ เมื่อไซยาไนด์เข้าสู่ร่างกายด้วยการกินหรือการสูดหายใจไซยาไนด์ก็จะเข้าไปขัดขวางการใช้พลังงานของเซลล์ในร่างกายครับทำให้เซลล์ต่างๆของร่างกายขาดออกซิเจนโดยเฉพาะที่สมองและหัวใจทำให้เกิดอาการชักหัวใจเต้นผิดจังหวะและก็หัวใจหยุดเต้นผู้ที่ได้รับไซยาไนด์จะเสียชีวิตอย่างรวดเร็วเสมอไปหรือไม่หากได้รับไซยาไนด์ทางปากในขนาดสูงมักเสียชีวิตในเวลาเป็นนาทีครับแต่หากได้รับในปริมาณต่ำอาจจะใช้เวลานานขึ้นเป็นหลายนาทีหรือเป็นชั่วโมงซึ่งก็มีโอกาสได้รับยาต้านพิษและช่วยชีวิตได้ทันด้วยคนถ้าได้รับไซยาไนด์ในขนาดต่ำโดยไม่ตั้งใจเนี่ยนะครับเช่นจากอาหารบางชนิดซึ่งมีไซยาไนด์เป็นส่วนประกอบอาจจะมีอาการดังต่อไปนี้ครับคือเจ็บหน้าอกแน่นหน้าอกหัวใจอาจเต้นช้าลงหรือเร็วขึ้น หายใจลำบากการหายใจอาจจะช้าลงหรือเร็วขึ้นอาจหายใจมีเสียงวีดสับสนเวียนศีรษะกระสับกระส่ายปวดศีรษะปวดตาน้ำตาไหลคลื่นไส้อาเจียนและอ่อนแรงได้ แล้วมียาที่ใช้ในการต้านพิษไซยาไนด์ไหม เมื่อถึงโรงพยาบาลหมอได้ข้อมูลว่าอาจจะได้รับพิษจากไซยาไนด์ หมอหรือแพทย์เนี่ยก็จะรีบให้ยาต้านพิษไซยาไนด์ก็มีสารละลาย 3% โซเดียมไนไตรท์ร่วมกับสารละลาย 25% โซเดียมไทโอซัลเฟตซึ่งมักจะออกฤทธิ์เต็มที่ภายใน 30 นาทีครับ ซึ่งยาเหล่านี้ควรมีพร้อมในโรงพยาบาลทั่วไปโรงพยาบาลศูนย์และก็โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยทุกแห่งในประเทศไทย ยาต้านพิษทั้งสองชนิดผลิตโดยสถานสวภาสภากาชาดไทยครับต้องขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาเภสัชวิทยาคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับนี่คือวิถีใหม่สไตล์เฮลท์นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามอย่าลืมติดตามรายการนี้นะครับมาเป็นประจำทุกสัปดาห์ผมนิตินันท์พันธวีและทีมงานจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ